สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกแปด ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิง ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่ง กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ช่วงนี้พายุฝนแรงก็ระมัดระวังเนาะ ขอให้ทุกๆท่านปลอดภัยนะคะ อ่ะมาดูกันดีกว่า คนสิงห์ อ่า ตื่นเต้นเนาะ <laughs> แม่หมอก็สิงห์ไง ตื่นเต้นตามคุณนั่นแหละ เกิดอะไรขึ้นมา โอ้ยแฮงแมน โอ้ ทำไมชีวิตช่างเป็นเช่นนี้หนอ อ่า อึดอัดอึมครึม เขาบอกว่าเวลาช่วงชีวิตของคุณเนี่ย มันเป็นอะไรที่มักจะเจอเจอแต่เหตุการณ์ที่ ที่มันไม่มีทางออกไหม ที่มันเหมือนกรรมมันรุมเร้า แล้วกรรมมันบีบอัดคุณให้คุณรู้สึกว่ามัน มันรู้สึกอึดอัดจนอยากจะไปภูเขาสูงๆสักลูกหนึ่งแล้วก็ตะโกนให้มันดังๆมา ให้มันรู้สึกว่าได้ผ่อนคลายความอึดอัดในใจออกไป แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณน่ะ มันเป็นอดีตกรรมที่คุณ ที่คุณสั่งสมมาเองอะ สิงห์อะเนาะ ศัตรูอาจจะเยอะนะคะ <laughs> ศัตรูอาจจะเยอะ เอ่อ ดังนั้นน่ะ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามอ่ะ คุณมักจะเจอเจอคนรุม รุมสกรรม หรือปัญหารุมสกรรม จากกรรมเก่าก็ดี จากผู้คนในปัจจุบัน อ่า ก็ดีนะคะ อ่า ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด แต่เชื่อไหมว่าคุณเป็นคนที่ที่สุดแล้วปัญหาหลากหลายอย่างในชีวิตคุณอ่ะ มันไม่มีใครแก้ให้คุณได้อะ เป็นปัญหาที่คุณต้องแก้เองทั้งนั้น แล้วคุณก็จะสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้เสมอ เอ่อ พูดง่ายๆว่าคุณเป็นคนที่สามารถที่จะมอง มองสภาวะธรรมชาติเหรอ ความเป็นจริง เอ่อ พูดง่ายๆก็คือสามารถที่จะบรรลุธรรมได้แหละ ด้วยปัญหาหลากหลายอย่างในชีวิต ไม่ว่าต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งในชีวิตของคุณที่คุณเจอเจอเนี่ย คุณเห็นไหม คุณเนี่ย คุณเป็นคนที่คิดไขวิธีการในการแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองเสมอ แต่ปัญหาหลากหลายอย่างอะ ด้วยแฮงแมนเนี่ย เขาเป็นผู้ที่ผูกขาเองนะ แสดงว่าปัญหาหลากหลายอย่างในชีวิต หลายๆครั้งที่ผ่านมาคุณเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง เออ เป็นคนไปผูกเอง คุณอาจจะเป็นคนใจกล้า ใจสิงอ่ะ ใจนักเลงอ่ะ ใครใครว่าอะไรหรือใครอะไรคุณก็จะไม่ยอม หรือใครมีปัญหาอะไรเนี่ยโหฉันหน้าใหญ่ใจดี <laughs> ฉันต้องรีบกระโดดเข้าไปช่วย แล้วปัญหานั้นน่ะมันอาจจะติดแงกมาถึงตัวคุณเองเนาะเขาเรียกว่าบางทีก็เป็นการหาเรื่องให้กับตัวเองปะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ทุกๆปัญหาคุณจะสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองสม่ำเสมอ แม่หมอเชื่อว่าปัญหาที่คุณเจอเจอมันเป็นบททดสอบที่จะทำให้คุณบรรลุในทางธรรมได้ในท้ายที่สุด บางทีคุณอาจจะลงมาเพื่อที่จะมาล้างกรรม ลงมาเพื่อที่จะมาทำหน้าที่อะไรบางอย่าง แต่ก่อนที่คุณจะถึงจุดนั้นน่ะ คุณจะต้องสามารถที่จะบรรลุธรรมได้ด้วยตัวคุณเอง คือแก้ปัญหาหลากหลายอย่างได้ด้วยตัวคุณเอง เขาเรียกว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดน่ะ ทุกครั้งที่คุณเจอมารน่ะ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ แล้วทำให้บารมีของคุณน่ะมันขยับขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นได้นะ ดังนั้นอย่าไปกลัวความอึดอัดค่ะ จงมองว่ามันเป็นความเคยชิน <laughs> จงมองว่ามันเป็นเรื่องปกติของชีวิตชาวสิงห์แล้วกันเนาะ อืม เปิดมาใบแรกกดดันมาเลย <laughs> เอ่อฮะหนึ่งดาบสภาวะตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในความกดดัน อดีตที่ผ่านมาจะเคยกดดันกี่ครั้งก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ก็ยังกดดันอยู่ กดดันอ่ะ มันจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะเปลี่ยนสถานะชีวิตของคุณ การตัดสินใจครั้งนี้มันจะเปลี่ยนรูปแบบชีวิตของคุณนะ เปลี่ยนวิถี เปลี่ยนแนวความคิด เปลี่ยนทุกอย่างอ่ะ คุณอาจจะเคยอยู่ใน ในสภาพเดิมๆมา แต่ครั้งเนี้ยมันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างอ่ะที่จะที่คุณจะต้องตัดสินใจเพื่อที่จะปลดพันธนาการตัวคุณเอง แล้วมันจะต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิตตัวคุณเอง คุณอาจจะยอมทิ้งปัญหาทั้งหมด ยอมทิ้งวิถีชีวิตเดิมๆทั้งหมด แล้วอพยพเดินออกจากจุดนั้นนะคะ เพื่อไปค้นหาชีวิตใหม่ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรของคุณก็แล้วแต่นะ มันจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญเกิดขึ้นในเดือนนี้ แต่คุณจะตัดสินใจได้ถูกต้องนะคะ คุณไม่ต้องกังวลนะ ไม่ต้องกลัวการตัดสินใจนั้นๆ ถ้าคุณคิดจะสลัดอะไรทิ้งสักอย่างหนึ่งแล้วคิดว่าไอ้ปัญหานั้นมันเป็นเนื้องอกในชีวิตของคุณอ่ะ คุณก็ต้องตัดเนื้อร้ายนั้นทิ้งอะค่ะ อย่าไปเก็บมันไว้ ให้มันรู้สึกว่าเกาะคุณแล้วให้คุณรู้สึกมันไม่มีทางออกนะ อะไรที่คุณพิจารณาแล้วว่ามันไม่ดีกับคุณ ให้คุณตัดมันออกไปซะ อย่าเก็บมันไว้กับตัว แล้วเป็นตัวถ่วงในชีวิตของคุณนะ อืม แม่หมอมองคุณกำลังจะเจอปัญหานี้อยู่ไง อะไรเอ่ยป่ะหนึ่งเหรียญมา ปกติชาวสิงห์นี้ หลายๆคนเนาะ พวกคุณเคยได้โชคได้ลาภ มีลูกดวงแฟนคลับหลายๆคนนะ บอกว่า ได้ได้โชคได้ลาภไปแล้วบางคนได้ถูกลอตเตอรี่ได้เป็นห้าแสนเลยอะ ปะรู้สึกยินดีกับคุณมากๆซึ่งไอ้หนึ่งเหรียญเนี่ยมันอาจจะเกิดกับทุกๆคนที่มาฟังที่ที่มาฟังคลิปแรนดอมเนี่ยแต่สำหรับแม่หมอมันอาจจะไม่มีเลยก็ได้เพราะไม่เคยถูกหวยลอตเตอรี่กับเขาเลยแต่คุณแต่คุณเนี่ยแต่คุณมีโชคที่จะถูกถูกได้ มีเกณฑ์มีเกณฑ์คุณจะถูกหวยรวยทรัพย์ได้ลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เนี่ย คนที่มีสภาวะแบบนี้เป็นคนที่ปฏิบัติธรรมมาในตั้งแต่อดีตชาติคือการสั่งสมบุญมาเยอะนะแม่หมอมองว่าชาติภพนี้คุณก็ยังมีบุญบุญสั่งสมอยู่ติดตัวเยอะแล้วคุณมักจะมีปาฏิหาริย์ในชีวิตบ่อยๆทำให้คุณรอดได้อะ ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะคะถ้าคุณอึดอัดใจเรื่องอะไรก็ตามโดยเฉพาะเรื่องการเงินแฮ่คุณจะมีเงินเข้ามาค่ะ มีเงินจากทางไหนก็ไม่รู้ไอ้หนึ่งเหรียญเนี่ยมันมาได้รอบทิศนะ อาจจะมาจากคนเอามาให้ ผู้อุปถัมภ์เอามาให้อ่าอยู่ดีๆเปิดช่อง ยูทูป แล้วไปเจอคนโด่งดังเขาชอบช่องของคุณอยากจะสนับสนุนเงินคุณอย่างเงี้ย ให้ที่ให้ทางให้อะไรคุณได้ก็มีนะคะ หรือบางคนอาจจะได้ เครื่องประดับ รถหรูคอนโดหรู อะไรก็ได้ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้มานะ ได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันน่ะ ก็เหมือนดาวราชาโชคนะคะ บางทีเอ่ออาจจะมีคนมาหยิบยื่น หยิบยื่นโอกาสครั้งสำคัญให้กับคุณซึ่งคุณจะต้องตัดสินใจอย่างอย่างหนักหน่วงมากอ่ะเพราะมันอาจจะอาจจะทำให้ชีวิตคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปไง อาจจะเป็นโอกาสงามก็ได้นะหรือบางคนอาจจะ มีเงินมีทองอะไรมาให้คุณ มีสิ่งดีๆมาให้คุณแต่มันจะต้องแลกด้วยกับอะไรสักอย่างอะที่คุณจะต้องสูญเสียไป สูญเสียความเป็นส่วนตัว สูญเสียชีวิตในอดีต ก็เป็นได้นะ มันเหมือนกับมีการตัดสินใจครั้งสำคัญอะ ขอดูหน่อยสิเรามาเปิดไพ่ใบถัดไปดีกว่านะมันคืออะไรเอ่ย The Hermit เนาะ อืมคุณอาจจะได้ไปเจอเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ ที่กำลังเจ็บป่วยนะคะหรืออาจจะไปช่วยเหลือปลดปล่อยถ้าคุณมีความสามารถในเรื่องของการแพทย์ หรือในเรื่องของการปราบภูตผีวิญญาณก็แล้วแต่นะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปช่วยเหลือผู้อาวุโสคนหนึ่ง ซึ่งการช่วยครั้งนี้ คนคนนี้อาจจะมีบทบาทสำคัญในชีวิตของคุณที่จะเปลี่ยนผ่านชีวิตของคุณและอาจจะมีโชคครั้งใหญ่ให้กับคุณจากบุคคลนี้ก็ได้ อีกเคสหนึ่งด้วยมันเป็นแรนดอมแม่หมอก็ต้องอ่านในหลายๆมิติ คุณอาจจะรู้สึกอยากจะสละสมบัติ สละสมบัติทุกๆอย่างแล้วผันเข้าสู่ทางธรรม ประมาณว่า เบื่อเบื่อกับสภาวะที่มันเป็นอยู่มีความรู้สึกว่าอะไรก็ไม่สุขใจเท่ากับทางธรรมเออหลายๆคนอาจจะสละทางโลกแล้วเข้าสู่ทางธรรมตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะไปปลีกวิเวกที่จะไปศึกษาด้านธรรมไปศึกษาด้านจิตวิญญาณ ได้นะคะบรรลุนะใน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 ชาติภพนี้ของคุณยังไงก็ได้บรรลุทางธรรมนะ อืม เจ็ดดาบ ก่อนหน้านั้นน่ะ คุณอาจจะ อาจจะโดนมิจฉาชีพ มิจฉาชีพนะทำให้คุณสูญเสียเงินก้อนไป อาจจะมีคนแทงข้างหลังคุณ อาจจะมีคนคิดไม่ดีกับคุณ แม่หมอมองว่าถ้าใครสักคนที่ทำอะไรกับคุณในทางที่ไม่ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นทางสิ่งที่มองเห็นหรือมองไม่เห็นนะ ก็คือพวก ไสยศาสตร์ก็ดี คนคนนั้นเป็นคนใกล้ชิดกับคุณ อาจจะเป็นเครือญาติผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดล้อมตัวคุณเองที่พยายามปองร้ายคุณเพื่อที่จะเอาทรัพย์สมบัติของคุณก็เป็นได้ บางทีคุณอาจจะรู้สึก ฉันอยากจะวางทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเหลือเกินใช่ไหมแล้วไปสู่ทางธรรมเบื่อกันแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันก็เป็นได้ แต่ถ้าเดือนนี้ ถ้าเดือนนี้คุณได้เงินก้อนมา ก็เขาก็บอกว่าให้ระมัดระวังมีคนจะจ้อง จะจ้องยังจะจ้องความอิจฉาริษยานะคะ จะจ้องนะ หรืออีกเคสหนึ่งเขาบอกว่าคุณอาจจะเคสที่คุณจะไปช่วยเหลือผู้คนคนคนหนึ่งเนี่ย อาจจะเป็นการทำงานแบบลับๆ แล้วคุณก็อาจจะได้โชคไม่คาดฝันจากบุคคลเนี้ยแบบลับๆ เช่นเดียวกันนะคะ แบบไม่ได้เปิดเผยก็เป็นได้ และอีกอย่างนึงเขาบอกว่าการที่ถ้าคุณได้โชคได้เงินได้อะไรมาก็แล้วแต่หรือไปทำหน้าที่อะไรบางอย่างก็แล้วแต่นะ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเปิดเผยให้ใครรู้อะค่ะ ไม่ต้องไปเป่าประกาศให้ใครรู้อะมันจะ มันจะมีมันจะทำให้คนคิดจะปองร้ายคุณหรือคิดจะแข่งแย่งของคุณอยู่เนาะ เขาเรียกว่าอย่าเด่นอย่าดัง <laughs> เอออย่าเด่นอย่าดัง พยายามทำตัวทำอะไรให้มันเงียบๆสงบสงบอะค่ะ ยังไงยังไงแม่หมอก็เห็นว่าเดือนนี้คุณจะได้เงินก้อนมาน่ะจะก้อนจากทางไหนก็ไม่รู้เลยนะ แต่คุณจะได้มาได้มาแล้วก็อย่าเด่นอย่าดังนะคะ เพื่อความปลอดภัยในตัวคุณเองว่ามันมีคนจ้องอะจ้องจะเอาแต่ของคุณอย่างเดียวเลยอะ เออ The Temperance มีเกณฑ์ได้เดินทาง มีเกณฑ์ได้อพยพโยกย้ายถิ่นฐานนะคะ จะเดินทางไกลไปต่างภูมิภาคต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือมีเกณฑ์อาจจะได้ อพยพถิ่นฐานโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งหน้าที่การงานและที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ การเดินทางของคุณแม่หมอก็ว่าเป็นการเดินทางแบบ ลับๆอีกไม่ได้เปิดเผยเนาะ หกไม้เท้าหกไม้เท้าใครที่ทำงานราชการใครที่รอคอยการบรรจุ ประสบความสำเร็จนะคะในเดือนนี้แต่จะต้องไปต่างถิ่นด้วยนะคะ ไปต่างถิ่นด้วยถ้าคุณคิดจะสมัครงานอ่ะไปที่ไกลๆเลยค่ะชีวิตของคุณอ่ะ เป็น ชีพจรลงเท้า อยู่นิ่งๆไม่ได้ค่ะ มันต้องเดินทางไปเรื่อยๆ แล้วอยู่ที่เดิมถิ่นที่เกิดเคราะห์จะสูง ต้องออกจากถิ่นที่เกิดไปไกลๆ ย้ายบ่อยๆ แล้วชีวิตจะดี มันเหมือนกับ จะเป็นการสะเดาะเคราะห์กรรมอะไปทีละรอบทีละรอบอะทุกครั้งที่คุณมีการโยกย้าย การโยกย้ายของคุณการเปลี่ยนแปลงของคุณแต่ละครั้งมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็มีสิ่งดีๆมาให้คุณเปลี่ยนไม่ใช่นะชะตาของคุณจะต้องมันมีอะไรมาบีบเค้นคุณนะคะ บีบเค้นคุณให้คุณอึดอัดถึงที่สุดแล้วอะคุณถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าสะเดาะเคราะห์กรรมเป็นรอบๆไปนะยังไงแม่หมอมองว่าทุกๆเจ็ดปีคุณต้องเปลี่ยนรอบหนึ่งนะ ใครหลายๆคนอาจจะเปลี่ยนทุกสามปีก็ได้หรือหลายๆคนหนึ่งปีเปลี่ยนสามรอบก็ได้นะ มันแล้วแต่ชะตาแต่ละคน ถ้าเป็นอย่างแม่หมอก็บางทีปีหนึ่งสามรอบอะค่ะ <laughs> เนาะแต่ไม่เป็นไรทำให้มันเคยชินกับชีวิตไป แม่หมอว่าคุณก็ชินแล้วแหละถ้าคุณผ่าน ค่อนชีวิตมาแล้วคงชินแล้วแหละ The High Priestess สิบเหรียญเนี่ย แม่หมอว่า ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้อสังหาอสังหาชิ้นงาม บ้านหรูอะ ถ้าหนึ่งเหรียญกับสิบเหรียญมาบางทีอาจจะได้เป็นลักษณะของคฤหาสน์เลยก็ได้นะ บ้านพร้อมที่ดินหลังใหญ่อะ หลังใหญ่หรูหรือหลายคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ ได้ขาย ได้ขายอสังหาชิ้นใหญ่ๆแล้วได้เงินก้อนมาปลดหนี้ปลดสิน แล้วก็ได้ไปซื้อบ้านหลังใหม่ด้วย เอ่อหลายๆคนแม่หมอมองว่าการทำอะไรช่วยเหลือใครของคุณอยู่แบบไม่เปิดเผยอ่ะ มันนำพาซึ่ง ความอุดมสมบูรณ์ ไม่ใช่เฉพาะตัวคุณนะที่จะมาหาคุณเนี่ยในครอบครัวของคุณจะได้รับอานิสงส์รอบนี้ด้วยนะคะ ในเดือนนี้คุณจะมีธุรกิจการงานที่มั่นคงมากๆถ้าใครทำกิจการส่วนตัวหรือกิจการที่เป็นกงสีก็แล้วแต่นะธุรกิจของคุณจะอู้ฟู่ได้รับเงินเงินหนึ่งเหรียญน่ะถามว่ามันเยอะขนาดไหนเหรอเอาเป็นง่ายง่ายๆก่อนนะ ถ้าสิบเหรียญเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ใช่หลักร้อยล้านจะเป็นหลักเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบล้านแต่ถ้ามันคู่กับหนึ่งเหรียญนะมันมักจะได้มาแบบสบายๆนะ อาจจะหมายถึงถ้ามันรวมกันนะมันก็ไม่แพ้ King of Pentacles นะก็คือหลักระดับร้อยล้านขึ้นได้สบายๆเลยอืมแม่บอกว่าเงินก้อนใหญ่เนี่ยกำลังจะมาหาคุณแหละ อาจจะมาจากอย่างที่บอกมาจากมีคนอุปถัมภ์คุณก็ได้นะคะแต่เป็นการอุปถัมภ์แบบไม่ได้เปิดเผยให้สังคมรู้อะค่ะ อาจจะรู้กันแค่กลุ่ม กลุ่มเล็กๆก็เป็นได้เนาะ ความรักของคุณเนี่ยแม่หมอมองว่า เออคุณเป็นคนที่ไม่ว่าจะเจอรักครั้งไหนก็เจอแต่รักสามเศร้าเนาะเจอแต่ความ ความทุกข์ระทมขมขื่นน่ะคุณอาจจะไม่ได้ลงมาเพื่อรักหรือเปล่าแต่คุณอาจจะลงมาเพื่อทำหน้าที่ของคุณอะไรบางอย่างดังนั้นรักที่มันเข้ามาแล้วมันชอกช้ำหลายๆครั้งอ่ะอาจจะเพียงแค่ให้คุณเรียนรู้ เรียนรู้และเข้าใจ สัจธรรม แล้วเอาไปช่วยเหลือผู้คนมากกว่านะคะไม่ได้ให้ยึดติดในเรื่องของความรักอะไรเลย ก็เป็นได้ <laughs> Knight of Pentacles รักจะมีเข้ามาเหรอ โอ้ เก้าเหรียญนะมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยหลายๆคนถ้าคุณมีคู่เข้ามาถ้าคู่ของคุณ คู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่เขามีคู่ของเขาอยู่แล้วนะ แต่คู่ของเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันมานานนับสิบยี่สิบปีแล้วก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นถามว่าคุณสามารถครองคู่กับเขาได้ไหมครองคู่ได้นะคะคุณจะเจอรักลักษณะแบบนี้ยากนะในชีวิตที่คุณจะเจอคู่แบบ แบบไม่มีพันธะอื่นๆอ่ะมันจะต้องมีอะไรที่ติดติดขัดขัดอยู่นะคะสักอย่างหนึ่งอ่ะ แต่ถามว่ามันอยู่ด้วยกันได้ไหมอยู่ด้วยกันได้นะ คู่ของคุณคนนี้เป็นลักษณะคล้ายๆ Hermit เลยเนาะ เป็นคน นิ่งๆ เป็นคน เป็นคนชาญฉลาดนะจิตวิทยาสูง ในเรื่องของ อ่าในเรื่องของสิ่งลี้ลับในเรื่องของ อะไรที่มองไม่เห็นอะแม่บอกว่าเขาเป็นคนที่รอบรู้เยอะอะค่ะรอบรู้เยอะ แต่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกไหมเป็นคนที่นิ่งๆนิ่งๆอะมีเขาเรียกว่ามีอะไรอะมีความทุกข์ อะไรในใจเยอะอาจจะเป็นคนที่โดดเดี่ยวอ้างว้างในใจก็ได้นะ The Hermit น่ะ เอ่อแต่เดือนนี้แม่หมอมองว่าความรักของคุณน่าจะสุขสมหวังนะคุณอาจจะรอคอยเขามานานเขาก็อาจจะเอ่อเขาเรียกว่าไงรอทำใจมานานนะในเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์เข้ามาจรเข้ามาในชีวิต อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นรักครั้งเก่านะคนเก่าก็อาจจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วเป็นรักที่ดีแล้วคนนี้ฐานะก็ดีดีนะคะคุณจะได้อยู่เป็นคุณนายนะคะอยู่แบบมีความสุขได้ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายคุณก็จะได้เจอเจอเศรษฐีนี แม่ไม้แม่ไม้ลูกติดก็แล้วแต่นะ อาจจะเป็นคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วแหละ แต่เป็นคนที่ฐานะดีทำงานเก่งนะคะคุณจะได้คนนี้อาจจะเข้ามาอุปถัมภ์คุณก็ได้นะคะ อืมห้าเหรียญเนี่ยแม่หมอว่า คุณหรือคนในครอบครัวของคุณอาจจะเคยโดนมิจฉาชีพมาเอาเป็นเงินก้อนไปนะถ้าหนึ่งเหรียญนะสิบเหรียญนะเงินก้อนระดับหลักล้านไปเลยเนาะมันยังรู้สึกเซ็งอยู่ใช่ไหมคะ เออแล้วยังไงต่อล่ะคุณอาจจะกำลังรอคอยว่าจะมีใครสักคนหนึ่งอ่ะมาช่วยให้เงินก้อนนี้กลับคืนมาได้ไหม เออแต่แม่หมอมองว่า เดี๋ยวคุณจะได้เงินกลับคืนมาที่มันมากกว่าเงินที่คุณถูกมิจฉาชีพหรือถูกโกงไปอะนะ คุณจะได้รับกลับคืนมาเยอะกว่าแบบเยอะมากอะหลายเท่าเลย เสียไปล้านหนึ่งอาจจะได้กลับมาร้อยล้าน อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้น มันเหมือนบางครั้งมันก็อาจจะเป็นการสูญเสียที่ ที่เป็นการทดสอบสภาวะจิตของคุณก็ได้นะเอ่อว่าคุณยังยึดติดในโภคทรัพย์ทางโลกหรือเปล่า ก็เป็นได้เนาะเออเขาอาจจะมาทดสอบสภาวะจิตคุณก็ได้ แต่แต่มันคือความสูญเสียที่เกิดขึ้นจริงเนาะเออมันมันถูกโกงจริงไง แต่ที่สุดแล้วเขาก็บอกว่าแต่คุณนิ่งๆอ่ะใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวสิ่งที่คุณรอคอยคุณจะได้มา อะไรก็ตามที่คุณรอคอยไม่ว่าจะเป็นคู่ ไม่ว่าจะเป็นเงินไม่ว่าจะเป็นงาน คุณจะได้มาได้มาแบบตกตะลึงเออได้มาแบบไม่คาดคิดว่ามันจะ มันจะได้ ได้ถึงขนาดนี้เหรอเอออะไรแบบนั้นนะคะ แปดไม้เท้าเนี่ยจะได้มาปุบปับปุบปับไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะแม้นความรักก็เหมือนกันเขาอาจจะเดินทางมาหาคุณปุบปับมาขอคุณแต่งงานปุบปับให้บ้านให้เงินคุณให้รถคุณใครจะไปรู้เออแต่มันจะเกิดขึ้นนะ ถ้าเป็นดวงชะตาใครก็ยินดีกับคุณด้วยนะคะถ้าใครรอคอยเรื่องของความรักอืมนะในเรื่องของในเรื่องของเงินทองอ่ะ ตัวธุรกิจของคุณเองสิบเหรียญเนี่ยแม่บอกว่าธุรกิจของคุณมันก็ดีก็ดีอยู่แล้วแต่คุณอาจจะต้องมีการ เปลี่ยนงานหรือเพิ่มงานใหม่เกิดขึ้น ที่คุณอาจจะรู้สึกว่าบางทีฉันก็รู้สึกว่าอยู่อย่างนี้ก็สงบดีอ่ะทำไมฉันจะต้องไปรับอะไรเพิ่มหรือเปล่าแต่มัน มันอาจจะเป็นชะตาของคุณนะคะที่คุณอาจจะต้องรับเพิ่ม คุณจะต้องตัดสินใจ มันก็เพิ่มภาระให้คุณนั่นแหละ เออฮะแต่มันก็ดีสำหรับคุณนะแม่บอกว่าอย่างน้อยมันอาจจะ นำมาซึ่งตำแหน่งก็ดียศศักดิ์ก็ดียศศักดิ์อย่างเช่นเป็นพวก ท่านหญิงท่านผู้หญิงคุณหญิงคุณนายอะไรเงี้ยได้นะ อืม มันจะมีเกณฑ์มีเกณฑ์ตรงนี้เกิดขึ้น มาจาก คนที่คุณไปช่วยมาจากโชคไม่คาดฝันหรือมาจากคู่ครองคนรักได้หมดนะคะ จะได้มา ห้าถ้วยคุณเป็นคนที่ เคยเขาเรียกว่าอะไรอะเสียใจในเรื่องของความรักหรืออะไรก็แล้วแต่เคยสูญเสียอะไรที่คุณรักอะค่ะในชีวิตรักมากๆแล้วมันเป็นการสูญเสียที่มันเรียกกลับคืนมาไม่ได้แล้วมันฝังใจคุณเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคนรักก็แล้วแต่นะแต่เขาบอกว่าคุณจะต้องปล่อยวางนะคะ จะต้องก้าวข้าม ก้าวข้ามความเศร้าโศกตรงนี้ไปนะชีวิตจะต้องเดินหน้าต่อไปเนาะสิ่งดีๆกำลังจะมีมา ความรักหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ากลัวไม่อยากมีความรักแล้วว่าขอเถอะเบื่อ แต่ถ้า รักครั้งนี้นำมาซึ่งโอกาสหลายๆอย่างในชีวิต บางทีคุณก็อาจจะต้องเปิดใจรักอีกครั้งหนึ่งเพราะรักครั้งนี้แม่หมอก็ว่ามันก็ดีนะคะ สองถ้วยก็ดูจะเป็นรักที่ดีและรักที่มั่นคงได้ด้วยนะสำหรับคุณ แปดเหรียญจะทำธุรกิจอะไรก็เร่งทำเลยค่ะ เขาบอกว่าให้รีบโปรโมตตัวเองเข้าสู่โลกโซเชียลเยอะๆคุณจะดังในโลกโซเชียลนะคะถ้าคุณขายสินค้าในโลกโซเชียลคุณก็จะปังขายสินค้าได้แบบ ได้แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบการเงินโคตรจะอู้ฟู่อะ ร่ำรวยมั่งคั่งเลยล่ะค่ะ เขาบอกว่าแพ็กเกจสินค้าใดๆของคุณคุณต้องปรับรูปแบบนะคะปรับรูปแบบของคุณใหม่ ปรับ ผลิตภัณฑ์นะ product ของคุณนะคะเออแล้วก็ผันเข้าสู่โลกโซเชียลเร็วๆนะคะใครจะเป็นยูทูบเบอร์เปิดช่องอะไรก็เปิดได้เลยอ่าจะปังเร็วนะจะปังเร็ว แม่หมอก็มองว่าหน้าไพ่ค่อนข้างจะดีมากเลยหกถ้วยคุณอาจจะ คู่รักของคุณเป็นคนที่ต่างวัยกับคุณมากๆนะต่างทั้งวัฒนธรรม <coughs> ต่างทั้งอายุเอ่อ ต่างถิ่นต่างแดนกันได้นะคะ บางครั้งในเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปเจอเจอกับรักครั้งเก่าสถานที่เก่าๆคนเก่าๆหรืออาจจะไปร่วมงานกับคนเก่าๆที่คุณเคยทำงานแล้วออกมานานแล้วก็เป็นได้เนาะ แต่ความรักแม้ว่ามันจะต่างวัยกันยังไงแม่หมอก็ว่ามันก็คิกขุดีนะมันก็รู้สึกโรแมนติกแบบเด็กๆดีอะค่ะความรักมันก็มันก็น่ารักน่ารักดีนะ Queen of Pentacles มา ใครจะรวยเท่านี้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> ไม่รู้ดวงชะตาใครใคร อาจจะเป็นของทุกคนที่มาฟังคลิปแรนดอมนี้ก็ได้อ่ะ หกเหรียญอ่ะมีแต่เงิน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 ถ้าคุณอธิษฐานเงินคุณก็จะได้แต่เงินนะคะเตรียมรับ เตรียมรับความเป็นเศรษฐีนีเศรษฐีนีความร่ำรวยความอู้ฟู่ ได้เลยความเป็นคุณนายบางคนอาจจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์ความเป็นคุณหญิงคุณนายท่านหญิงท่านผู้หญิงก็ได้นะคะ ปกติหน้าไพ่แม่หมอเนี่ย มันมันจะครอบคลุมเร็วสุดคือ หนึ่งถึงสาม เดือนนะช้าสุดคือหนึ่งปีเอ่อแต่ถ้าใครที่เร็วที่สุดบางทีในเดือนนี้อาจจะเกิดขึ้นเลยก็เป็นได้นะคะอ่ะ ปรารถนาความร่ำรวยก็ได้ความร่ำรวยแหละค่ะก็ยินดีกับคุณด้วยนะคะคู่ของคุณก็รวยรวยแหละค่ะยังไงยังไงก็ทำให้คุณได้อยู่สุขสบายแหละแต่คุณจะต้อง อ่าจะต้องไม่ ไม่ขังตัวเองนะไม่ขังตัวเองนะคะ เปิดใจเปิดโอกาสเปิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเออความสุขสมหวังความร่ำรวยความมั่งคั่งอ่ะกำลังมาหาคุณอยู่นะโอเคเนาะก็ยินดีกับคุณ ที่จะสามารถปลดปล่อยพันธนาการตัวคุณเองได้ยินดีกับความมั่งคั่งความร่ำรวยของคุณกับยศถาบรรดาศักดิ์ที่คุณจะได้และรักครั้งใหม่ที่คุณจะได้รักของคุณมาเปย์คุณนะดูแลคุณดีดีนะโอเคค่ะให้ทั้งเงินก้อนให้ทั้งเงินเดือนอ่ะอะไรจะดีป่านนี้ ก็ยินดีกับคุณ อ่า ตามหน้าไพ่นี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ